ลำนำวิหคสวรรค์ ภาค วิหคสวรรค์แรกขาน แสงตะวันรุ่งอรุณส่องทาบลงบนใบหน้า สร้างความอบอุ่นอันแสนสบายให้แก่ผิวเนื้อ เฟิงหมิงลืมตาสลึมสลือขึ้นมาสัมผัสอาการปวดยอกเอวที่ตกค้างมาตั้งแต่เมื่อคืนจากนั้นก็ค่อยๆกวาดตามองไปทั่วห้อง เพียงแค่ครู่เดียวใบหน้าหล่อเหลาคมคายของต้าอ๋องแห่งชีเล๋ยก็ปรากฏสู่สายตา แอบมองข้าอยู่ละสิ แอบมองที่ไหนกันเล่าข้ามองเจ้าอย่างเปิดเผยต่างหาก หรงเถียนยื่นมือออกมาใช้นิ้วนิ้วจิ้มจมูกคนรัก ร่างสูงใหญ่นอนเคียงคู่กับเฟิงหมิงอยู่ใต้ผ้าพ้วยโดยพลิกตัวนอนตะแคง ตั้งแขนเท้าศีรษะขณะมองฝ่ายตรงข้ามเงียบๆ เฟิงหมิงปัดปลายนิ้วที่อยู่บนจมูกของตนออกไปเบาๆ เจ้าไม่ได้นอนทั้งคืนเลยหรือ ใครว่ากันเล่าข้าตื่นเช้ากว่าจอมขี้เกียจอย่างเจ้าทุกวันอยู่แล้ว ต่างหากหรงเถียนหืม ตาเจ้ามีแต่เส้นเลือดจนแดงไปหมดเลยนะเฟิงหมิงใช้นิ้วจิ้มจมูกโด่งเป็นสันตรงสวยเลียนแบบฝ่ายตรงข้ามบ้าง ก่อนจะแสร้งทำท่าลำพองใจถูกข้าจับโกหกได้จะจะเลยใช่ไหมล่ะ ในแผ่นดินนี้คนที่อาจหาญใช้นิ้วจิ้มจมูกต้าอ๋องแห่งชีเล๋ยผู้ยิ่งใหญ่ พลางกล่าวโทษกันตรงๆเช่นนี้ เห็นทีจะมีแต่เฟิงหมิงอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นกระมัง ดูแล้วไม่ผิดจากกระต่ายขาวตัวน้อยที่ใช้อุ้งเท้าปุกปุยหาเรื่องราชสีห์เจ้าป่าเลยสักนิด หรงเถียนจับมือขาวเนียนของฝ่ายตรงข้ามไว้อย่างอ่อนใจรักคนเอ็นดูแล้วขมวดคิ้ว ทำไมอยู่ๆวันนี้เจ้าเกิดฉลาดขึ้นมาได้ล่ะ ยังตัดใจปล่อยข้าไม่ลงไปอีกหรือไม่ลงอีกหรือเฟิงหมิงขยับตัวเข้าไปซบอกกว้างไม่ว่าเมื่อไหร่อุณหภูมิร่างกายของหรงเถียนสูงกว่าเขาอยู่ตลอดเวลาช่างอุ่นสบายเหลือเกิน อยู่ๆเขาก็พึมพำออกมาเบาๆ คิดถึงเมื่อก่อนตอนที่ข้าเดินทางไปผาฝานเจียในฐานะราชทายาทและราชทูตแห่งชีเล๋ย ช่วงก่อนจะออกเดินทางเจ้าไม่ยอมโผล่หน้ามาให้เห็นบ้างสักนิดเจ้ารู้หรือเปล่า ตอนนั้นข้าเสียใจมากเลยนะ พอมาตอนนี้ถึงได้รู้ว่าก่อนจากกัน ถ้าไม่ได้เห็นหน้ากันเลยจะดีเสียกว่าไม่อย่างนั้นจะยิ่งทรมานใจกว่าเก่า เจ้าโง่ ต้าอ๋องหนุ่มคลี่ยิ้ม พลางมองฝ่ายตรงข้ามด้วยแววตารักใคร่ ข้าเสร็จงานเมื่อใดก็รีบไปหาเจ้าทันที ไม่ใช่ว่าต้องจากกันนานถึงได้พบเสียเมื่อไหร่จะทรมานใจไปใหญ่เล่า เฟิ่งหมิงส่งเสียงรับคำว่าอืมเบาๆในคอแล้วเอนร่างซบอกหรงเถียนโดยไม่พูดอะไรออกมาอีกทั้งสองนอนมองแสงอาทิตย์นอกหน้าต่างทวีความจัดจ้านขึ้นเรื่อยๆทุกชีวิตบนโลกฟื้นตื่นจากการหลับไหลเสียงฝีเท้าที่แว่วมาให้ได้ยินจากด้านนอกทำให้คู่รักรู้ได้โดยไม่ต้องบอกว่าเวลาที่จะได้อยู่ร่วมกันเหลือไม่มากแล้วพวกเขาอยากให้วินาทีแปรเปลี่ยนเป็นวันอยากให้วันแปรเปลี่ยนเป็นปีต่างฝ่ายต่างนอนกอดกันนิ่งๆอยู่บนเตียงราวกับหากไม่ขยับเวลาก็จะหยุดอยู่กับที่ไม่เคลื่อนผ่านเลยไปชั่วนิดนิรันดร์หากแต่ก็ทำได้แค่คิดเท่านั้นเพราะไม่นานนักเสียงฝีเท้าก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูจากนั้นก็ตามมาด้วยน้ำเสียงคุ้นหูของเหล่านางกำนัลคนสนิทฝ่าบาทท่านอ๋องพวกหม่อมฉันจะเข้าไปถวายงานนะเพคะ ประตูห้องถูกผลักให้เปิดออกเบาๆอย่างระมัดระวังแสงตะวันฉายกราดเข้ามาจากด้านนอกสาดส่องให้ภายในห้องสว่างจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงไม่ได้นิ่งค้างราวกับเวลาหยุดอยู่กับที่อย่างเช่นเมื่อครู่นี้อีกดูเหมือนหรงเถียนจะตัดใจได้แล้วจึงคลายวงแขนจากเฟิงหมิงแล้วลุกลงจากเตียงพรามยิ้มถาม จือเหยียนเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือไม่กระหม่อมอยู่นี่แล้วพะเยะค่ะ จือเหยียนก้าวมายืนตรงหน้าประตูในชุดเดินทางไกลที่หน้าแข้งพันผ้าไว้อย่างเรียบร้อยและแน่นหนาตรงมัดเอวเหน็บดาบสั้นซ่อนไว้เล่มหนึ่งบนหลังสะพายห่อสัมภาระแบบง่ายๆดูแล้วคล่องแคล่วปราดเปรียวเป็นอย่างยิ่ง นายทหารหนุ่มรายงานนายเหนือหัวฝ่าบาททุกอย่างพร้อมสรรพหมดแล้วสามารถออกเดินทางได้ทันทีพะยะค่ะหัวใจของเฟิงหมิงกระตุกวาบนับตั้งแต่ แม้ว่านับตั้งแต่ย้อนมิติมายังยุคนี้เขาได้อยู่กับหรงเถียนน้อยยิ่งกว่าน้อยและต้องพลัดพรากจากกันหลายครั้งหลายคราก็ตามแต่แทบทุกครั้งที่ต้องแยกจากมักจะเป็นการแยกจากที่เกิดขึ้นโดยกระทันหันไม่มีเวลาให้เตรียมตัวเตรียมใจและไม่มีโอกาสให้สัมผัสความรู้สึกของการจากลากันเช่นนี้เท่าใดนักไม่ว่าเขาจะเตรียมใจมาแล้วสักแค่ไหนแต่พอเอาเข้าจริงก็ถึงเพิ่งรู้ว่าความรู้สึกดังกล่าวมันทรมานถึงเพียงนี้ชิวหลันเดินเข้ามาช่วยเตรียมเสื้อผ้าให้หรงเถียนฝ่าบาทนี่เป็นเครื่องแต่งกายพ่อค้าซื้อขายของป่าที่เห็นอยู่ทั่วไปหม่อมฉันจะช่วยแต่งถวายนะเพคะหรงเถียนพยักหน้าชิวเย่เดินเข้ามาบ้างและช่วยชิวหลันแต่งตัวให้นายเหนือหัวด้วยกัน เฟิงหมิงจ้องมองคนรักยืนรับการปฏิบัติจากนางกำนัลทั้งสองเรือนกายอันสูงตระหง่านนั้นไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ดูสง่างามชวนมองไปเสียทุกอิริยาบถอวนอายด้วยบรรยากาศที่ทั้งแผ่นดินนี้มีแต่หรงเถียนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีได้ ยิ่งมองหัวใจของเขายิ่งเต้นด้วยจังหวะหน่วงลึกด้วยอาความอาลัยอาวรณ์ จบจนถึงวินาทีนี้เขาเพิ่งจะตระหนักว่าตนเองต้องการหรงเถียนมากเพียงไรขอแค่มีฝ่ายนั้นอยู่ข้างกายเขาก็ไม่เคยต้องกลัวไม่เคยต้องกังวลใจเรื่องใดๆทั้งนั้น หากไม่มีหรงเถียนอยู่ด้วยถึงแม้จะมีคนห้อมล้อมมากมายแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ตะลึงเสียจนละสายตาไม่ได้เชียวหรือหรงเถียนที่เอี้ยวหน้ามามองปะกับสายตาเฟิงหมิงเข้าพอดีเขาสัมผัสได้ถึงความหดหู่ของคนรักจึงแซงเอ่ยเย้าเฟิงหมิงชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มตอบหรงเถียนเขาสูดก็ลอบสูดลมหายใจรวบรวมความเข้มแข็งให้ตัวเองแล้วกระโดดลงจากเตียงยืดตัวบิดขี้เกียจจากนั้นก็ร้องบอกด้วยเสียงสดใสมาชิวชิงเรียกเสื้อผ้าสวยๆมาให้หมิงอ๋องคนนี้ใส่สิคราวนี้อุตส่าห์ได้ออกเดินทางท่องเที่ยวทั่วทั้งแผ่นดินทั้งทีคราวนี้ข้าจะต้องดูองอาจสง่างามเป็นพิเศษเพคะท่านอ๋อง ชิวซิงรีบเข้ามาปรนนิบัติคนสั่งหลังจากที่ทั้งสองผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วคนอื่นก็เข้ามาที่ห้องพอดีหลงหูและเลี่ยเอ๋อคงจะก้าวเข้ามาในห้องไม่ทันไรเลี่ยจงเลี้ยวก็เดินนำหน้าคู่หูตัวโตจอมโวยวายอย่างน้องชายและข้ารับใช้คนสนิทตามมาด้วยติดติดเฟิงหมิงถามอำมาตย์หนุ่มอย่างประหลาดใจทำไมไม่เห็นเลี่ยเหยินเลยล่ะฝ่ายตรงข้ามตอบพร้อมยิ้มจนตายีนางอยากได้ศิษย์สลาเฉลียวฉลาดสักคนมาโดยตลอดหลังจากรอคอยมานานแสนนานเพิ่งจะสมประสงค์จริงๆเมื่อวานนี้เองจึงร้อนใจแต่ทอดวิชาให้ศิษย์เสียตั้งแต่วันนี้จริงพะยะค่ะวันนี้เซียนหลินถูกเลี่ยหุ่นหญิงลากลงจากเตียงไปฝึกฝนตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางด้วยซ้ำหลงหูเสริมเลี่ยเอ๋อหัวเราะขึ้นมาบ้าง ถูกดึงหูไปเลยนะพยากาแถมยังโดนบ่นไปตลอดทางว่าเป็นถึงผู้สืบทอดตำราพิชัยสงครามตระกูลเว่ยแท้ๆจะเอาแต่นอนขี้เกียจจนสายโด่งได้อย่างไรเป็นเพราะเซียนหลินกล้านอนตื่นสายก็เลยเจอคราวเคราะห์เข้าแบบนี้ อย่าตำหนิเซียนหลินเลยตอนนั้นฟ้ายังไม่สางเสียหน่อยซ้ำเขาก็ตอนตื่นเป็นเวลาอย่างมีวินัยโดยตลอดแต่ในสายตาของอาจารย์เขาผู้มีสิทธิ์จะต้องตื่นนอนตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง <laughs> ต่อไปเซียนหลินคงน่าสงสารแย่เฟิงหมิงแลบลิ้นจะต้องตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางหรือโชคดีที่เขาไม่ได้มีพรสวรรค์อย่างเซียนหลินจึงไม่ได้รับเลือกให้เป็นสืบผู้สืบทอดตราพิชัยสงครามตระกูลเวยไม่อย่างนั้นจะต้องไม่ได้นอนตื่นสายอีกแน่นอน โทษทัณฑ์อันโหดเหี้ยมอย่างลากคนอื่นออกมาจากผ้าพ้วยอันแสนอบอุ่นเช่นนี้ทำให้เขาจะอดคิดถึงจินถิงผู้เป็นนายกองกองพลที่สิบสามแห่งตงฝานไม่ได้พระบาททรงเตรียมองค์พร้อมหรืออย่างเลียจงยิ้วหันไปมองต้าอ๋องหนุ่ม หรงเถียนกางแขนออกและหมุนตัวด้วยท่าทางงามสง่าเพื่อให้เลียจงเหลียวเห็นอาภรณ์ในตนสวมอยู่ได้ถนัดตาท่านอำมาตย์เห็นเป็นเช่นไรบ้างฝ่ายตรงข้ามพิจารณาโดยละเอียดก่อนจะพยักหน้าเสื้อผ้าอาภรณ์เรียบง่ายพ่อค้าซื้อขายของป่ามักจะแต่งตัวกันเช่นนี้พอรับซื้อของป่าเสร็จก็เดินทาง เข้าไปขายต่อในเจ้าเป่ยแผนการนี้แนบเนียนนักจะต้องมีช่องโหว่ให้จับพิรุธได้แน่หรงเถียนตอบยิ้มยิ้มหากแม้แต่ท่านอมาตย์ยังไม่เห็นช่องโหว่ถ้าเช่นนั้นก็ย่อมไม่มีปัญหา เฟิงหมิงเกาหัวแกรกแกรก เมื่อวานนี้ทั้งสองยังหึมหำใส่กันอยู่เลยนี่นะพอมาวันนี้ทำไมถึงได้ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกันแบบนี้ได้นะ สายตาของอมาตย์หนุ่มเลื่อนเลยไปยังจือเยียนยืนอยู่อีกทางก่อนจะเอ่ยชมพอจือเยียนแต่งตัวเช่นนี้ก็ดูดีไปคนละแบบก็ใส่ชุดเกราะในยามปกติเหมือนกันนะท่านอมาตย์อันที่จริงจือเยียนของพวกเราก็รูปร่างหน้าตาไม่เลวเลยใช่ไหมเล่าตัวก็สูงไหล่ก็กว้างหน้าอกก็พอยังมีกล้ามอยู่บ้างท่านอยากจะลองลูบดูสักทีสองทีไหมล่ะเรียกเออจับไหล่ทั้งสองข้างเอาจื้อเหยียนเอาไว้แล้วร้องเชิญชวนด้วยน้ำเสียงกลัวหัวเราะราวกับกำลังขายหมูจื้อเหยียนปัดมืออยู่บนไหล่ของตนออกอย่างไม่เกรงใจและยิ้มด่าสหายเจ้าให้ลูกของเจ้าเองสิ อืมก็ไม่เหลียวเรียกจงเลี้ยวหันไปมองเรียกเออแต่คนที่ข้าถูกใจที่สุดคือเจ้าต่างหากน้ำเสียงหยอกเย้าของผู้พูดเรียกเสียงร้องอย่างครึกครื้นจากคนอื่นๆชิวเย่กับชิวซิงร้องออกมาพร้อมกันพวกเราจะไปฟ้องพวกเราไปฟ้องเรียหูหยินพวกเราจะต้องไปฟ้องเรียหูหยินแน่ๆเฟิงหมิงมองคนอื่นโต้ตอบกันอย่างสนุกสนานขณะที่ยืนหัวเราะในคออยู่อีกทางพลางคิดในใจว่าคนคนนี้คงกลัวว่าเขาจะซึมเศร้าที่ต้องแยกจากหรงเทียนถึงได้ตั้งใจพูดอะไรตลกขบขันไว้ช่วยเรียกเสียงหัวเราะของเขา เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาก็ต้องถอดถอนใจกับตัวเองและรู้สึกตื้นตันไปพร้อมกันนับตั้งแต่ที่ย้อนมิติมาอยู่ในยุคนี้วันเวลาก็ล่วงผ่านมาไม่น้อยแล้วความเป็นผู้ใหญ่ของเขาสั่งสมขึ้นทีละน้อยในแต่ละวันที่ผ่านไปเมื่อก่อนเขายังอ่านสีหน้าท่าทางของคนอื่นไม่เป็นมาจนถึงตอนนี้ก็พอจะมองออกบ้างแล้วกลุ่มคนที่อยู่ตรงหน้าสนิทสนมกับเขาจนแทบไม่มีช่องว่างให้ความรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันก็ไม่ปานแม้จะเป็นไปเพียงเพื่อคนเหล่านี้เขาก็ต้องทำให้แผ่นดินสงบสุขให้จงได้ทุกคนหัวเราะเล่นหัวกันได้สักพักจือเหยียน จือเหยียนไม่จือเนาะจือเหยียนก็หันไปมองท้องฟ้าและพูดกับหรงเถียนว่าฝ่าบาทพวกเราควรจะเขาชะงักคำพูดไว้โดยไม่เอ่ยออกมาให้จบประโยคแล้วเหลือบตาสังเกตสีหน้าของเฟิงหมิงคนถูกมองกัดฟันแน่นก่อนจะฝืนยิ้มคลี่ ฝืนคลี่ยิ้มสดใส ควรจะไปกันได้แล้วล่ะออกเดินทางกันแต่เช้าๆหน่อยละถึงจะดี พวกเจ้าคิดจะเดินทางกันตอนเย็นหรืออย่างไง ห้องทั้งห้องเงียบกริบลงทันทีสักครู่ใหญ่เลี่ยจงเลี้ยวจึงได้ถามขึ้นฝ่าบาททรงประสงค์จะตัดสิ่งใดท่านอ๋องเป็นการส่วนพระองค์หรือไม่คนอื่นๆทำท่าจะเดินออกจากห้องเพื่อให้เฟิ่งหมิงกับหรงเถียนได้พูดคุยกันตามลำพังไม่ต้องหรอกเฟิ่งหมิงส่ายหน้าแล้วกระทืบเท้าขัดใจไม่เห็นว่าทุกคนมองตนเองอย่างตกตะลึงไม่ว่าจะตายจากหรือต้องแยกจากกันไปทางชีวิต ไม่ใช่ว่าจะตายจากหรือต้องแยกจากกันไปทางชีวิตเสียหน่อยจะมัวแต่พิริพิไรทำไมอีกล่ะเกิดเป็นลูกผู้ชายอกสามศอกจะไปก็ไปเลยสิต้องคุยกันตามลำพังอีกทำไมกันล่ะพูดยังไม่ทันขับกันมือใหญ่ข้างหนึ่งก็ยื่นออกมารั้งแค่ชายแขนเสื้อเขาเข้าหาตัวก่อนที่เจ้าของมือจะก้มหน้าลงมอบจุมพิษอันหนักหน่วงให้จากนั้นก็กล่าวยิ้มยิ้มไม่เลวนี่ยังไม่ทันได้ออกเดินทางก็วางท่าเป็นนายน้อยตระกูลชวนเสียแล้วหรือเจ้าบอกเองนะว่าเป็นลูกผู้ชายอกสามศอกถ้าหากข้าไปแล้วจะห้ามร้องไห้เป็นอันขาดและอีกทั้งต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะข้าไปละ ว่าแล้วก็เงยหน้าขึ้นมากวาดตามองรอบห้องก่อนจะบอกคนอื่นด้วยเสียงหนักๆข้าไปละ ภายใต้สายตาทรงอำนาจของเขาทุกคนประสานมือคำนับอย่างพร้อมเพรียง ฝ่าบาทโปรดทรงถนอมพระวรกายด้วยร้องหูเอ่ยขึ้นมาทรงให้พวกกระหม่อมตามออกส่งเสด็จถึงถึงประตูเมืองเถิดพระยาคาจะมากพิธีไปใหญ่พวกเจ้าช่วยข้าดูแลเฟิงหมิงให้ดีก็พอแล้วท่านอมาตย์ก็โปรดถนอมตัวด้วยหรงเถียนหันไปสานมือประสานมือคำนับเลียจงเลี้ยวซึ่งฝ่ายตรงข้ามเองก็คำนับตอบด้วยรอยยิ้มจากนั้นตาอ๋องหนุ่มจึงได้ลดมือลงลงแล้วพูดด้วยเสียงต่ำๆจื่อเหยียนออกเดินทางได้ต้าอ๋องหนุ่มหัวเราะด้วยเสียงกังวานก้องจากนั้นก็ก้าวออกจากห้องไปจื่อเหยียนเดินตามหลังนายเหนือหัวไปติดๆด้วยท่าทางฮึกเหิมและกระตือรือร้น จบตอนนี้ครับขอบคุณครับ